Set up your formation
มาครับเรามาไต่ขึ้นเลยดาวด้วยสกินใหม่เอนโซกันนะครับซึ่งในคลิปนี้เราจะไม่เล่นเอนโซปกตินะเราจะเล่นเป็นเอนโซโรมนะครับซึ่งหลายคนที่เพิ่งเล่น อาร์ วี เนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นเอนโซโรมนะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเอนโซโรมเนี่ยคือเป็นโรมติด meta ด้วย <laughs> เอาแล้วทีนี้หลายคนงงเอาแล้วมัน มันโรมยังไงอ่ะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันครับเกมนี้เริ่มต้นที่เก้าสิบสองดาวครับเราจะเล่นให้ดูกันสามเกมรวดเลย แต่ว่าเกมหนึ่งเกมสองเนี่ยอาจจะเป็นไฮไลท์นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ จุดเด่นของเอนโซโรมครับเกี่ยวโดนทีเนี่ยโอกาสที่ kill สูงมากครับเพราะว่ามันจะอยู่กลางวงล้อมไง มันจะดีกว่าแก๊สตรงนี้ครับตรงที่ว่าเวลากดสองไปเนี่ยแล้วมันวิ่งเกี่ยวได้ไง พอมาต้นเกมเนี่ยก็ถูกชดเชยด้วยวิ่งนะครับ อันนี้ผมเจอคนเล่นในแรงมาเนี่ยได้ไอเดียเลย <laughs> มาทำคลิปเลย เกมนี้ค่อนข้างเกมนำนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ช็อตนี้ก็เป็นช็อตที่กำลังจะเอาป้อมบนนะครับ ตีมี่เนี่ยเขามากันได้คนเดียวนะ เพื่อนเขานี่เลือด low นะครับไปดูเลือดนะ ตีมี่โดนเกี่ยวครับโหเรียบร้อยเลยยกไกลมากนะครับถ้าเป็นแก๊สนี่มุมตรงนั้นเนี่ยอาจจะดึงลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าเอนโซเนี่ยมันสามารถวิ่งเข้าไปดึงจ่อๆได้ครับแล้วก็ยกกลับมาเลย ถึงมันจะแบบได้ทีละเป้าอ่ะแต่เป็นหนึ่งเป้าที่แบบว่า เออยกทีนี่คือตายเลยครับ แล้วก็ต่อให้อีกฝั่งมีล้างเนี่ยก็ไม่ค่อยช่วยอะไรสักเท่าไหร่นะ เอาแค่เกี่ยวโดนเนี่ยอีกทีนึงก็เสีย flicker แล้วซื้อ flick ที่ดีนะครับแล้วก็ cooldown นี่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ด้วย cooldown แค่สิบวิเอง ตรงนี้ก็ไล่เรื่อย
An enemy has been defeated. Double kill.
แต่นี่เอลสูอยู่กลางนะครับ ตอนนี้คิมนี่บ้าคลั่งมากเลย
Team has destroyed a tower.
เน้นคิวละ
An enemy has been defeated.
ปล่อยสตัวไปตีบ้านครับ ส่วนเรามาไล่ฆ่าเอลสู
Onslaught.
<laughs> โคตรเถื่อน
Your team has destroyed a tower.
เกมนี้จบเกมไวมากครับ นี่เก้าทีห้าสิบกว่าวิครับเกมนี้กดโซโล่มาครับ ไปเดี๋ยวไปต่อเกมที่สองครับ รอจบหน้าล้างนิดหนึ่ง เกมนี้ก็เป็นเกมล้างเก้าสิบเอ็ดดาวไปเก้าสิบสองดาวนะครับก็เดี๋ยวมาต่อเกมที่สองครับแล้วก็เดี๋ยวในส่วนเกมที่สามเนี่ยจะเป็นคลิปเต็มนะครับ เปิดมาไฟมังกรครับ ความสามารถในการยื้อครับโหนี่รับกี่ตัวเนี่ย
Enemy has been defeated.
มีวิ่งนี่ต้นเกมไหวครับ
You have been defeated.
อันนี้เปิดมาก็เดือดเลยครับเกมนี้เดือดหน่อยๆครับ เจอมูลาดครับ นี่มูลาดสาวครับยกได้ด้วย โอ้โหเรียบร้อย มูลาดงงเลย อันนี้ก็จะเป็น trick ของเอนโซนิดนึงนะครับ ถ้าเกี่ยวมูลาดตีนนะครับ ถ้ามูลาดสับเงาปุ๊บเนี่ยกดสองรัวๆครับ ยังไงก็โดนยกครับ ต่อให้กลับเงาก็ตาม แต่เล่นเอนโซนี่ ถ้าเล่นเอนโซโรมนะครับ มันจะได้สกอร์น้อยนะครับ สกอร์มันจะไปได้ เอ่อที่สี่ที่ห้าอะไรมาเนี่ย เกมนี้นี่ชนกับโรมที่เป็นอาดูอินด้วยนะครับ โตอึดเลย ต่อให้เป็นอาดูอินครับ โดนยกมาให้มันตลบไงครับ <laughs> โดนยกมาตายได้เหมือนกันนะ ตอนนี้ไฟกันครับสามต่อสองครับ ความบางนี่ถูกกบด้วยวิกหมดเลยครับ พอมีวิกเนี่ยอึดขึ้นเยอะเลย โอ้โห แล้วมูลาดเอาจนได้ ว่าช็อตนี้ครับปีหน้าตามเก็บให้ครับเรียบร้อยอย่างนี้ อ่ะหนึ่งลักสองครับ คุ้มเลย ต่อไปตรงกลางครับ แต่ยีน่าโดนลุมครับ เดี๋ยวไปรับนิดนึง โอ้แล้วมูลาด <laughs> หลบได้เฉย ตามครับตรงนี้
An ally has been defeated.
โอเคครับไปคิวมูลาดได้ครับ นี่มีฟิกก็ตามได้นะ ระยะการไล่ตามนี่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
แล้วช็อตนี้ยุช็อตเทพของเราเลี้ยวครับ เกี่ยวไปแต่ว่าโดนล้างครับ มีกดฟรีแล้วรับเลย โอ้โห แต่จังหวะนี้โอ้โหเราเลี้ยวโดดพอดีครับเรียบร้อยเลย กลายเป็นผมแตกแทน มาต่อไฟตรงกลางครับ ตรงนี้ปิดคิวไม่ทันครับมุราดได้สับสวน ติดขิดนิดนึง ค่อนข้างเป็นถามรอเลี้ยว อ่ะตรงนี้รอดมาได้ครับ สไลด์ติดนิดนึง ตรงนี้ครับได้ช็อตล้างแค้นรอเลี้ยว รอเลี้ยวครับโดนเต็มครับเรียบร้อย อารีนี่ impact ต่อเกมสู้เอนโซไม่ได้นะครับ ความน่ากลัวของซีซีนี่ต่างกันเยอะเลย ผมมุล่าครับ ตอนนี้คลิปเข้าสามทางเลยนะครับ
A tower.
เกี่ยวได้นะ แต่มูหลานนี่ตายแย่ตายเย็น <laughs> ช็อตเขาขาดแล้วเลย อ้อยเข้าครับเกี่ยวต่อครับเรียบร้อย
You have defeated an enemy.
อ่าตรงนี้พอก่อนครับเลื่อนโลทุกคนเลย <laughs> ทีมนี้นักสู้จัดเลย แล้วตรงนี้เป็นช็อตเซอร์ไพรส์ครับไปเกี่ยวลาวิวได้ครับ วิ่งไล่เลยครับกดบิ๊ก <laughs> โอ้แล้วไล่ลาวิวครับ นี่ไล่กันตั้งแต่ป้อมสองยันอ่าป้อมใหญ่เลยเนี่ย
Double
อ่ะเรียบร้อยครับจบเกมครับ เกมมันนำไปหน่อยครับ เลยขี้เกียจพาก <laughs> ตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะเล่นเอนโซโรมยาวๆเลยนะครับแต่ว่าโดนย่างโรมไปเอ่อสามตานะครับ ก็เลยข้ามมาทีนึงตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบสี่ดาวนะครับ ปาก็ มาดูเอนโซโรมเกมตามกันบ้าง ภาคเกมเต็มเลยครับ
White Tiger obeys!
ตอนนี้รอลุ้นดาวก่อน โอ้พลิกท้ายเป็นซิน นี่ซินคิดว่าเราเล่นในโซป่าเนี่ย <laughs> แต่ว่าเกมนี้วีคไม่น่าจะไหวครับมีหยานด้วยต้องใช้ execute ครับ เอา execute มากดดันเขานิดนึงซินเขาจะได้เลี้ยงเลือดลำบากหน่อย ใช้ข้อมือสู้ไม่ได้ครับ ต้องใช้ damage สู้ เฮ้ยหยานบอกพี่บอมตัวจริงเปล่า <laughs> ทักทายในคลิปแล้วกันพิมพ์ช้าเลยกันหมิงไม่อยู่ โอ้หมิงอยู่บนครับ เฮ้ยเอาสุดเลยเหรอ โอ้ช็อตนี้ตกใจเลยรีบขึ้นเลยครับ <laughs> แต่คาเฟ่นี่ก็สุดเกิน <laughs> อาไวโอครับไปทางคาเฟ่นี่ได้ครับเยี่ยมเลย เลือดโกงความตายมากเลย
Beasts like me.
โอ้โหระยะแค่แบบนี้ ตั้งใหม่ขันนิดเดียวครับ แต่ว่าเวลาเซฟิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเจอเวลาบ่อยแปลก ทั้งเอ่อไอดีรองแล้วก็ไอดีหลัก อยู่ดีๆก็คนคิดเวลาขึ้นมาเฉยเลย
Slayer Lane Tower is under attack.
Although the white tiger is a
ต้นเกมก็พองไปก่อนนะครับต้องรีบ
Return of the white tiger.
ซินเลือดเอ่อครึ่งหลอด อันนี้บอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมตามนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีช็อตผิดพลาดอยู่แล้วนะครับ
Pure clarity.
ก็ถ้าผิดพลาดก็คงไม่เกมตามหรอก <laughs> และนี่เพิ่งเจอหมิงเกมแรกนะครับ หลังจากที่เออหมิงมีการ buff มานะครับ ไม่รู้ว่าจะเก่งขึ้นแค่ไหนนะ เดี๋ยวดูเกมนี้กัน แต่ว่าตอนนี้นี่แหมท่าเกี่ยวเอนโซนี่คือแบบ the best มาก <laughs> เกี่ยวแล้วยกแบบโหอย่างไกลเลย ไปครับจังหวะนี้ โอ้ยไม่ถึงเฉย โอ้โห
Has been defeated. Retreat has been defeated.
แย่แล้วตรงนี้โหใหญ่เข้าสวยจัด
An ally has been defeated.
เกี่ยวผ้าไม่โดนนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ
Our middle lane tower is under attack.
พอต้นเกมไม่มีวินี่ผมรู้สึกว่าเล่นยากขึ้น มันทำให้ความกล้าเล่นต้นเกมนี่หายไปเยอะเลย
An ally has been defeated.
แต่ว่าไปใช้วิกไม่น่ารอดครับเกมนี้ ใช้ความอึดสู้ไม่ได้ครับ มีทั้งหยาทั้งซินเชีย ต้องเอา เอส คิว มาเล่น ต้นเกมก็เอาโทเมีย
Harmonized, and all things
ซีซีเขาไม่หนักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเกมนี้จะใช้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ข้างบนเหลือคลิปตัวหนึ่งนะครับ ไวโอเคละ เดี๋ยวเข้ากลางเลย เอาลิเลีย โอ้แหมหมิงนี่ยัด skill ใส่ลิเลีย
Has been defeated.
แต่ว่าไวโอนี่ไม่ธรรมดานะ สวนลิเลียได้นะครับ
You have defeated an
แล้วสิทธิ์นี่โหเข้ามาเติมสวยจัด
been defeated. An enemy
เรียบร้อยเลย
been defeated.
ตอนแรกนี่เงิน mage ยังไม่ห่างมากนะครับ กะว่าพาวิล่าเดิน
Ally has been defeated.
เพราะวิล่ามัน mage ต้นเกมไงไม่พาเดิน มันก็อ่าเดิน late game เล่นลำบาก
This territory is under the
ตอนนี้น่าจะต้องดูแลไวโอเยอะๆหน่อยละ <laughs> ทีมเขานี่จ้องจะเล่นแต่ไวโอเนี่ย แต่สินนี่คือจัด โดนยกครั้งนี้ เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
แต่ตรงนี้ดักกันนิดนึงครับ ไปครับตรงนี้ อุ้ย โอ้โห
Iron defense line has disappeared.
แม่พลาด
The ballista.
ถ้ายกได้นะบอกเลยมีตาย <laughs> เขาไม่มี flicker ด้วย
White tiger lose to a few
กดล่างเพื่อเพิ่มเลือดแล้วก็สามเหลี่ยมยาวเลยนะครับ ต้องเอาความอึดชนเขานะ
Thunder Tiger.
An ally has been defeated.
cooldown ยังขาดขาดครับ เกมนี้เวลาจนไปหน่อยครับเดินเกมลำบากเลย ลิเลียนานี่รวยมากเลย ตอนนี้ผมมาช่วยคนที่เอ่อรวยนะครับ ไบโอเขารวยไง
Your tower has been destroyed. Your tower has
โหลิเลียนาขวานที่ไบโอตายเลยเหรอโหโคตรแรง ไบโอตอนนี้เงินอันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอให้เพื่อนฟาร์มกันก่อนนิดหนึ่ง ตอนเรา damage กัน
Our middle lane tower is under
เดนานี่เงินสามพันสี่หมิงนี่เหมือนเขาจะขึ้นอ่ากันเวทขึ้นมาก่อนนะครับ แต่เวลาจนนะเวลาจนทำไมเขาขึ้นกันเวทก่อน มาครับจังหวะนี้ครับ ช็อตพักไก่ โอ้เวลาต่อครับนี่หมิงนี่กดล้าครับแต่ก็ไม่รอด ความพิกของเอนโซครับ เกี่ยวได้ทีคือแบบ <laughs> โอกาสตายสูงมากยิ่งถ้ามีตัวเออ damage จะจัดนะ ได้เหมือนแก๊กเลย ก็ตอนนี้เป็นหกต่อเก้านะครับ เลือดซินนี่มีเท่าไหร่นะครับถ้ายกได้แล้วเวลาซัดสัก skill น่าน่าจะปิด kill ได้ เอาสวยละวีล่าไม่อยู่โหเขาปิดด้วย ไม่รอดแล้วครับโอ้โหสวยเลย แต่ช็อตนี้เหม่อไปนิดนึง ไม่ดูวีล่าครับช็อตนี้ผมพลาดเอง แต่อย่านี่ไปเลยมูล่าครับโอ้โห solo queue ด้วยยังเถื่อน ไอโอเจอซินครับ โดนกดดันหนักเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าไวโอนี่เล่นดีมาก มาครับจังหวะนี้ โอ้โหแต่ได้เกี่ยวไม่โดน โอ้ แต่รู้สึกได้เลยว่าเริ่มล้า เล่นไปห้าเกมแล้ววันนี้ <laughs> เริ่มล้าแล้วเล่นไปสองชั่วโมงแล้ว อ่ะตรงนี้ก็ หาตังค์ก่อน <laughs> ตอนนี้นี่ผ่านไปหกทีนะครับ แต่ว่าเงินตามสามพันหกแล้วนะตามเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวตรงกลางครับ จังหวะเกี่ยว โอ้โหเกี่ยวทีครับตายเลย โอ้แต่คาเฟ่นี่ยังเถื่อน โอ้โหแล้วซินนาพอดี โอ้เสียดาย skill มาไม่ทัน โอ้นิดเดียว หลังเข้าครับ สกอร์ตอนนี้เริ่มห่างเรื่อยๆ ตอนนี้เงินห่างห้าพันแล้ว อุ้ย นี่เขา skill ดักนาคตเลยเนี่ย นาคอสเกือบแตกเลย เจ็ดนาทีเงินห่างเข้ามาสอง
Tower has been destroyed.
ต้องรีบขึ้นเอ่อเชียบลอส จะเล่นกับคาเฟนี่ได้ง่ายขึ้น
Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned.
ประคองกันครับตรงนี้ เดี๋ยวหาตังค์กัน รอไวโอเงินฟื้นขึ้นมานิดนึง
Has been defeated.
ขอแบบ damage แรงๆอ่ะผมยกเคียวแล้วแบบ
The enemy Dark Slayer has been summoned.
ปิดคิวเลยอะไรเงี้ย
Your team has destroyed a tower.
ลงเขาเป็นหนึ่งไง ทีมเขาขาดตัวค้ำครับ เอาเลยเรียซวย <laughs> เรียบร้อยเมื่อกี้
Shut down.
เอาแล้วเวลาเล่นต่อ เฮ้ย สวยครับตรงนี้
Has been defeated.
นี่พอผมมีชิวออฟนี่เริ่มรับด้วยคาเฟ่แล้วนะครับ
Enemy onslaught.
โหแล้วซินปิดหลัง
Kill.
ซินตอนนี้อย่างรวย <laughs> มีคนตายครับ
Enemy double kill.
ข้อเสียของเอนโซคือต้องมีเวลาในการชาร์จ ถ้าเวลาชาร์จปุ๊บโหโซอย่างสั้นเลย ตอนนี้เงินไวโอขยับขึ้นมา หกพัน แล้วนะครับ เงินซิงอยู่ที่ หกพันแปดร้อย นะครับ การเงินตอนนี้จาก ห้าพันสองร้อย นะครับ ต่างกัน สี่พัน ครับ ตีตื้นขึ้นมาหน่อยนึง เวลาเล่นเกมตามก็หาจังหวะฉับฉวยนะครับ เขามาใกล้ๆป้อมก็หาจังหวะสอดเข้าไปยกแค่นั้นเอง อย่าน่าอยู่คนเดียวนะครับ อ้าวเราสู้ด้วย เฮ้ย เอาจริง โอ้ทีเรามาเพียบเลย โอ้เรียบร้อยครับงี้ แต่ชัดดาวเลย มาครับ ต่อที่รับลงกาครับ โอ้โหชาร์จไม่พอ ต่อสกิลนึงครับ โอ้ยมูราดเกือบแตก พยายามช่วยๆกันดันเลนขึ้นไปนะครับ ดันซ้ายขวาขึ้นไปก่อนนะ
Your team has destroyed a tower.
Retreat!
เฮ้ย โอ้โห แหมซีนี่ โอ้เราวิล่าสวย
An ally has been defeated.
ครับ อ่าเกมนี้ต้องชมนาคอด้วยนะครับนาคอนี่ทำในล่างไว้ดีนะ เวลาเกมตามเนี่ยเราจะตั้งรับแค่สองเลนนะครับเราจะรับแค่เลนกลางเลนบนนะครับ
Been destroyed.
เอาง่ายคือเวลาเกมตามเนี่ยมีคนแยกดันไปสักคนนึงเนี่ยอันนี้ดีเลย อย่ามาแล้วครับแล้วซิงเข้ามาเลยครับตรงนี้ โอ้แล้วปินครับโดนยกครับเรียบร้อย
Been defeated.
โดนยกดีคือตายเลยครับ ไหลๆครับตรงนี้ โอ้โหได้หยานด้านหลังครับ ดันได้อย่างเดียว ไปสุดเลยกันครับ
Ally has been defeated.
Our base tower is under
ตรงนี้ก็เสียไปโอไบนะครับเราได้ทางหมิงมา ตอนนี้การเงินก็ตีตื้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ เงินต่างกัน สามพัน ทำไมตอนไล่เงินนี้รู้สึกว่ามันไล่ยากยาก <laughs> ลดทีละพันลดทีละพัน
I want to be there, but I just
เสียกายครับตรงนี้
And demons.
ตรงดาร์กสองหนึ่งน่าจะได้นะ
The ghosts and demons.
An ally has been defeated.
โอ้ลิเลียโอ้โหปิดนาคอสได้เลยเหรอ
Dark Slayer has been defeated.
ช็อตนี้สวย
Enemy ultimate.
กลายว่าเสียสองเลยครับ โอ้ผมก็ไม่คิดว่าลิเลียจะเอาจนตายเลยเนี่ย งานยาวแบบนี้ โอ้ลิเลียดังเงา อืมดีครับมีไบโอคอยรับให้อยู่ เกือบสวยแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับรอจังหวะฉับฉวยครับ
Your tower has been destroyed.
ใครหลุดระยะเข้ามานี่ ยกเกี่ยวได้เลยนะ
Our base tower is under attack.
เวลาจะเกิด
Tower has been destroyed.
หมิงนี่ก็เข้าคิวนะโดนยกขีตายเลยนะครับ
Shut down.
อันนี้วุหลาได้ชัตดาวน์ด้วยนะครับ เอาละเกมเริ่มพลิกแล้วทีมเขาตายไปสามครับ เดี๋ยวสิงครับเลย วุหลาใกล้ๆนะ โอ้โหแล้วไม่โดนเฉย โอ้โห แหมไอ้สองเกมแรกนี่ ดึงแม่นนะ แต่เกมนี้ดึงไม่ค่อยแม่นแต่ว่าไอ้เกมมันพลาดนั่นแหละสนุกดี เดี๋ยวชิ้นท้ายเนี่ยขึ้นล็อกคิวขึ้นมานะครับ
Your team has destroyed a tower.
ทีมเขามันจะเกิดนะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้แล้วซินอย่างเอา นี่เขาแอบไปตีมังกรแล้วเนี่ย โอ้ตรงนี้เสียดายเวลา damage น้อยนิดนึง ยากแล้วครับตรงนี้
An enemy has been defeated.
เอ้ยแล้วไปโอครับติดซินได้
An enemy has been defeated.
เอาเราเป็นเรื่องแล้วไง
Onslaught.
<laughs> แกว่าที่เขาใต้หมดเลยครับ
Double kill.
และตอนนี้ดูเลือดแต่ละคนนะครับเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้อีกนานครับกว่าคลิปจะ
An ally has been defeated.
เข้า
Triple kill.
แทงป้อมนะครับ <laughs> ไปกันแท้งครับตรงนี้ แต่นี่ป้อมมันบางลงวะเนี่ย
Team has destroyed a
คือช่วยกันตีครับโหเลือดป้อมแบบลดไวมาก โอ้โห
Executed.
เรียบร้อย <laughs> โอเคครับจบเกมครับพลิกเกมมาแบบสวยๆเลย
Victory!
ไปได้ตรงเอ่อหน้าป้อมนะครับอยู่ดีเขาเดินมาให้ผมเกี่ยวเฉย <laughs> เกี่ยวเรียงตัวเลย อ่ะเกมนี้ก็ไปเกมไปล้านเก้าสี่ดาวไปเก้าสิบห้าดาวนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้กับสู่ร้อยดาวแล้ว เกมนี้ เอ พี ก็เป็นของไวโอไปนะครับ รอดู โอ้โห damage สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอาเรื่องเลย ก็เดี๋ยววันนี้มี stream นะครับ ก็น่าจะมาประมาณสี่ทุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน stream แล้วกัน อ่าแล้วก็มารีวิวของที่ระลึกคือที่โกนหนวดนะครับ นี่เป็นสีไทเทเนียมอย่างเท่เลย อันนี้เปิดมานี่ผมลองว้าวนะ โอ้ผมไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะ คือสีมันสวยมากอะแล้วก็อีกด้านหนึ่งสลักลายจังเกิลแมนนะครับ ไอ้โลโก้นี่ยิงเลเซอร์มานะ บอกเลยว่าโอ้ยังทน มันจะไม่เหมือนกับพวกปิ้นปิ้นแปะอันนั้นมันลองง่าย อันนี้ยิงเลเซอร์มา คือถ้าไม่ตั้งใจทำให้โลโก้มันหายมันก็ไม่หายอะ <laughs> ในเวลาเปิดเครื่องปุ๊บก็ จะเป็นไฟดิจิตอลขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นไฟแสดงแบตนะ ชาร์จที่นึงก็อยู่ได้เกือบเดือนอะนานมาก ไอตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยนกล่อง แต่ว่างบเริ่มบานปลายละอ่าเดี๋ยวราคามันสูงเกินไปครับ ก็เลยแค่นี้ก่อน แล้วก็ในกล่องก็จะมีที่ชาร์จแบตกับที่ปัดผงนะครับ แต่เอาจริงนี่ที่ปัดผงมันต้องใช้ก็ได้นะ ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ที่บ้านนะคือผมจะแกะหัวมันออกมานะครับ แล้วก็ เอ่อเอาน้ำฉีดเลย <laughs> คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังนะ เพราะมันกันน้ำอยู่แล้ว เนี่ยไอ้ตรงฝาข้างบนอ่ะมันมันสามารถถอดหัวได้ครับ แล้วก็เอาพวกสายยางฉีดเลย ทำความสะอาดง่ายมาก แบบเวลาไปขึ้นเขาเอาดอยอะไรเงี้ย ชิวๆเลย ไปไปนี่มันจะไม่ใช่ของที่ระลึกนะเนี่ย มันจะเป็นสินค้าไปละ <laughs> คือมันดีเกินกว่าที่จะเอามาตั้งโชว์เฉยๆนะ ใช้ใช้ไปนี่ถ้ารู้สึกว่าใบมีดเริ่มไม่คมอ่าประมาณปีนึง ก็เปลี่ยนได้นะครับใบมีดก็ประมาณร้อยเดียวเอง คือได้ปุ๊บเนี่ยเห็นไอ้ตัวนี้เนี่ย ไปไปหลายปีอะ <laughs> จะไม่คิดถึงผมไง ของที่ระลึกของแท้เลย อ่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้ก็ราคารวมค่าจัดส่งอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ รุ่นแรกที่คิดไป สามร้อยห้าสิบ แต่โอ้ ขาดทุนยับเลย <laughs> พอราคาเช็คบิลมาแล้วเนี่ย โอ้ ราคาดีบเยอะเลย เพราะว่ามันต้องรวมค่าจัดส่งในประเทศด้วยไง โอ้ อ่ะก็ อ่า รุ่นหลังนะครับ ก็คิดที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วกัน ไอราคานี้เดี๋ยวบอกก่อนได้กำไรนะ แล้วก็ถ้าหากมีคนไปเจอของหน้าตาคล้ายกันเนี่ย ใน Shopee นะครับ อ่ะ ใน Shopee มันถูกกว่าครับ อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กว่าบาท แต่ว่าใน Shopee เนี่ยไม่มีโลโก้นะ แต่คือ Shopee เขาผลิตมาปริมาณเยอะไง อันนี้เราผลิตปริมาณน้อยนะครับ เป็นของที่ระลึก ราคามันก็เลยสูงนิดนึงนะครับ แถมมีการยิงเลเซอร์ด้วย ได้ราคานี้มานี่ก็ โอ้โห แทบจะไปกอดขาโรงงานทำให้นะ <laughs> อ่าก็สรุปขายที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคารวมค่าจัดส่งแล้วครับ ถ้าหากใครสนใจนะครับ ทักไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนี้ได้เลยครับ หรือว่าจะทัก inbox เพจทาง Facebook ก็ได้ครับ ได้เหมือนกัน แต่ว่าทางไลน์น่าจะไวกว่า อ่า อันนี้ก็ของมีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ถ้าหากใครได้ไปแล้วเนี่ย ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่สนับสนุนกันนะครับ แล้วก็ไปไม่ได้ เอ่อ ถ่ายรีวิวให้หน่อยแล้วกันนะ <laughs> อยากเห็นเหมือนกันว่าใครได้ไปนะครับ